สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง แล้วก็ลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกครับ วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในหนึ่งในปริศนาที่เอ่อเรียกได้ว่าทั้งเขย่าขวัญ แล้วก็น่าหลงใหลมากๆเลยนะครับ ของโลกโบราณนั่นก็คือ วาระสุดท้ายของคลีโอพัตราที่ เจ็ด ราชินีองค์สุดท้ายแห่งอียิปต์ คือภาพจำสุดคลาสสิกเลยเนี่ยก็คือภาพราชินีผู้ทรงอำนาจยอมให้งูพิษกัด สิ้นใจอย่างองอาจเอ่อในอ้อมแขนประวัติศาสตร์ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเรื่องจริงมันง่าย ๆ แบบนั้นเลยเหรอครับ เรามีข้อมูลเออกองโตอยู่ตรงหน้าเลยครับ ทั้งบันทึกโบราณที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำ บทวิเคราะห์จากนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ที่พยายามปะติดปะต่อเรื่องราว ไปจนถึงมุมมองที่คาดไม่ถึงเลย เราจะมาลองคุ้ยแคะแกะเกาข้อมูลเหล่านี้กัน เพื่อแยกตำนานออกจากความเป็นไปได้ แล้วก็พยายามเข้าใกล้ความจริงเบื้องหลังการตายอันเป็นปริศนานี้ให้มากที่สุดเท่าที่หลักฐานจะพาเราไปได้นะครับ เอาละมาเริ่มแกะรอยปริศนานี้กันเลย ภาพจำที่ทรงพลังที่สุดเลยก็คือเรื่องงูพิษในตะกร้ามะเดื่อใช่ไหมครับ ที่เล่าต่อๆกันมาตามบันทึกของพลูทาร์กนักเขียนกรีกโรมันคนสำคัญ เรื่องนี้มันติดตาตรึงใจมากจริง ๆ นะครับ ถูกเอาไปสร้างซ้ำในงานศิลปะ ในหนัง ในละครไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนกลายเป็นภาพที่แบบว่า สลักอยู่ในหัวทุกคนไปแล้ว แต่พอมาคิดดูดีๆนะครับ เอ่อ มันดูเหมือนฉากในหนังมากกว่าเรื่องจริงหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับที่เราต้องเริ่มตั้งคำถามกัน
โบราณเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพลูทาร์กเองซึ่งเอ่อถือเป็นแหล่งข้อมูลหลักที่เรามักจะอ้างอิงเรื่องงูพิษ หรือ แอส เนี่ยเขาก็บันทึกไว้เหมือนเป็นแค่ เรื่องเล่าอีก เอ็กโดคีหนึ่งหรือแบบแค่เวอร์ชั่นหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้ฟันธงเลยค่ะ แถมยังเสนอความเป็นไปได้อื่นด้วยซ้ำ เช่น การใช้ยาพิษที่ซ่อนไว้ในเครื่องประดับผม หรือวัตถุกลวงๆที่เรียกว่าคเนสติสนะคะ
คเดสทิสชื่อแปลกดีนะครับ เหมือนเป็นของชิ้นเล็กๆ ที่ซ่อนยาพิษได้
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นปิ่นปักผม หรือเครื่องประดับอะไรสักอย่างที่มันกลวงข้างในพอจะใส่ยาพิษได้ แล้วนักเขียนคนอื่นอย่างสเตรโกนักภูมิศาสตร์ที่เผอิญอยู่ในอเล็กซานเดรียช่วงนั้นพอดีเลยนะคะ เขาก็บันทึกว่าได้ยินมาทั้งเรื่องงูพิษ แล้วก็เรื่องยาพิษอย่างครีมทาผิวด้วย ส่วนคาซิซิสดีโอนักประวัติศาสตร์โรมันอีกคน ก็แสดงท่าทีสงสัยเรื่องงูพิษเหมือนกัน คือขนาดคนยุคนั้นเองก็ยังเสียงแตกเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ขนาดคนในยุคนั้นยังไม่ฟันธง แล้วพอเราเอาวิทยาศาสตร์หรือหลักการง่ายๆมาจับล่ะครับ ทฤษฎีงูพิษนี่มันดูมีปัญหามากขึ้นไหมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ปัญหามันมีหลายจุดมากเลย เรื่องแรกที่ต้องคิดเลยนะคะ คือชนิดและขนาดของงู ถ้ายึดตามที่เชื่อกันว่าเป็นงูเห่าอียิปต์หรือนาจาฮาเจเนี่ยนะคะ นี่ไม่ใช่ลูกงูตัวเล็กๆนะคะ มันอาจจะยาวได้ถึง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ
สองสามเมตร โอ้โห แล้วจะซ่อนไว้ในตะกร้ามะเดื่อเล็ก ๆ หรือเหยือกน้ำได้ยังไงครับเนี่ย ฟังดูเอ่อเป็นไปได้ยากมาก
ยากมากค่ะ และประเด็นต่อมาคือปริมาณพิษอีก การจะสังหารผู้ใหญ่ถึง สาม คน คือคลีโอพัตรา กับนางกำนัลคนสนิทอีก สอง คน คืออิรัสกับชาเมียน ให้ตายในเวลาไล่เลี่ยกันอย่างรวดเร็วตามที่บันทึกไว้เนี่ย มันต้องใช้งูตัวใหญ่มากๆ หรืออาจจะต้องใช้หลายตัวเลย ซึ่งยิ่งทำให้การซ่อนยากขึ้นไปอีก แล้วเข้าจริง งูเห่าตัวเดียวเนี่ย พิษอาจจะไม่พอจะล้มผู้ใหญ่ สาม คนพร้อมกันในเวลาสั้น ๆ ด้วยซ้ำไปค่ะ
นี่ยังไม่นับเรื่องการบังคับงูอีกใช่ไหมครับ จะสั่งให้งูฉกตรงจุดที่ต้องการให้ตายทันที มันมันควบคุมได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนั้นเลย การบังคับงูพิษ โดยเฉพาะงูเห่า ให้กัดในจุดและเวลาที่ต้องการเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญสูงมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับประกันผลเลย คลีโอพัตราอาจจะเก่งเรื่องยาพิษนะคะ แต่เชี่ยวชาญเรื่องงูด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่มีหลักฐานบอกเลยค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือหลักฐานทางกายภาพค่ะ บันทึกส่วนใหญ่บอกว่าไม่พบร่องรอยงูกัดที่ชัดเจนบนร่างของคลีโอพัตรานะคะ หรือถ้ามีก็แค่รอยจุดเล็กๆสองรอย ซึ่งมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ดีว่าใช่รอยเขี้ยวงูจริง ๆ หรือเปล่า เพราะงูพิษบางชนิดกัดแล้วแผลจะเหวอะหวะ บวม เลือดออกเยอะ แต่อืม งูเห่าก็อาจทิ้งรอยเล็กๆ ได้เหมือนกัน แต่มันก็ยังคลุมเครืออยู่ดีค่ะ
และที่พีคที่สุดเลยคือ
ไม่มีใครพบงูในที่เกิดเหตุเลยค่ะ ไม่เจอเลย ทั้งที่ทหารของออกเทเวียนเนี่ย น่าจะบุกเข้าไปแทบจะทันทีหลังจากรู้เรื่อง งูตัวเขื่องขนาดนั้น มันหายตัวไปไหนได้ นี่คือคำถามใหญ่เลยค่ะ ที่ทฤษฎีงูพิษตอบไม่ได้
โหฟังดูแล้วตำนานงูพิษนี่มีช่องโหว่เพียบเลยนะครับเนี่ย มันดูเหมือนเรื่องเล่าที่ถูกเสริมเติมแต่งมากกว่าจะเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ และถ้าไม่ใช่เรื่องงูพิษล่ะครับ บันทึกโบราณมีพูดถึงวิธีอื่นอีกไหมครับ นอกจากไอ้เจ้าคนิสติสที่ว่าเมื่อกี้
มีค่ะ มีหลายทางเลือกเลยที่ถูกบันทึกไว้ อย่างที่สตราโบบอกก็คือยาพิษทรงอย่างครีม ทาผิว ซึ่งอาจจะมาจากโอลิมปัสแพทย์ส่วนพระองค์ของคลีโอพัตราเองด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มียาพิษที่ซ่อนในเครื่องประดับกลวง อย่างปิ่นปักผมที่พลูทาร์กกับดิโอพูดถึง หรือจะเป็นทฤษฎีที่กาเลนพาดยุคหลังเสนอว่า นางอาจจะกัดแขนตัวเองให้เป็นแผล แล้วก็เอายาพิษทาลงไปค่ะ
ฟังดูหลากหลายวิธีเลยนะครับ แต่ทั้งหมดก็ชี้ไปทางยาพิษเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และทฤษฎียาพิษนี่แหละค่ะ ที่นักประวัติศาสตร์ และนักวิเคราะห์สมัยใหม่ส่วนใหญ่ให้น้ำหนักมากกว่า โดยเหตุผลที่ค่อนข้างหนักแน่นหลายข้อเลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ทำไมยาพิษถึงดูน่าเชื่อถือกว่าครับ
อย่างแรกเลยก็คือความรู้ความเชี่ยวชาญของคลีโอพัตราเองค่ะ บันทึกโบราณหลายชิ้นเลย ทั้งพลูทาร์กและดิโอ ยืนยันว่านางสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องพิษวิทยาอย่างจริงจัง ถึงขั้นเคยทดลองยาพิษกับนักโทษเพื่อดูผลลัพธ์ด้วยซ้ำนะคะ อย่าลืมว่าอเล็กซานเดรียยุคนั้น คือศูนย์กลางความรู้ทางด้านการแพทย์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ระดับโลกเลย การเข้าถึงยาพิษร้ายแรง หรือความรู้ในการปรุงยาพิษเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถของราชินีที่ชาญฉลาดอย่างคลีโอพัตราแน่นอนค่ะ
อันนี้สมเหตุสมผลมากครับ คนที่ศึกษาเรื่องยาพิษมาอย่างดี ย่อมรู้วิธีใช้มันให้ได้ผลที่สุดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่เหตุผลข้อที่ สอง คือความแน่นอนและควบคุมได้ค่ะ การใช้ยาพิษไม่ว่าจะกิน ทาหรือฉีดเนี่ย มันควบคุมผลลัพธ์ได้แน่นอนกว่า รวดเร็วกว่า แล้วก็คาดเดาได้มากกว่าการไปพึ่งพางู ซึ่งไม่รู้จะกัดเมื่อไหร่ กัดตรงไหน พิษจะแรงพอไหม การเลือกยาพิษจึงดูสอดคล้องกับบุคลิกของคลีโอพัตรา ที่เป็นนักวางแผนตัวยง ต้องการควบคุมสถานการณ์ แม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตก็ตามค่ะ
อ๋อ เหมือนการเลือกวิธีตายที่ชัวร์กว่าว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วข้อต่อมาคือ มันอธิบายการตายหมู่ของคน สาม คนได้ดีกว่าด้วย คือการใช้ยาพิษชนิดเดียวกัน หรือเตรียมยาพิษไว้สำหรับ สาม คน มันสมเหตุสมผลกว่าการที่จะให้งูตัวเดียว หรือหลายตัวกัดคน สาม คนในเวลาไล่เลี่ยกันจนเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ และสุดท้ายมันอาจจะสอดคล้องกับหลักฐานทางกายภาพมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ รอยจุดเล็กๆ สอง รอยที่บางบันทึกพูดถึง ถ้าไม่ใช่รอยเขี้ยวงู มันก็อาจจะเป็นรอยเข็มที่ใช้ฉีดยาพิษก็ได้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ทางเทคนิคในยุคนั้นค่ะ
โอเค ฟังดูแล้วทฤษฎียาพิษนี่มีน้ำหนักกว่าจริง ๆ ครับ ทั้งในแง่ความรู้ของคลีโอพัตรา ความควบคุมได้ การอธิบายการตายหมู่ แล้วก็หลักฐานทางกายภาพ แต่คำถามคือ ถ้าเรื่องยาพิษมันดูสมเหตุสมผลกว่า แล้วทำไมตำนานงูกัดถึงได้ดังระเบิด กลายเป็นภาพจำหลักไปได้ล่ะครับ มันต้องมีอะไรเบื้องหลังแน่ ๆ เลย ตรงนี้น่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะต้องมองไปที่ผู้ชนะในเกมการเมืองครั้งนั้น นั่นก็คืออ็อกเทเวียน หรือต่อมาคือจักรพรรดิออกุสตุสแห่งโรม คือก่อนหน้าที่คลีโอพัตราจะตายเนี่ย ฝ่ายโรมนำโดยอ็อกเทเวียนเนี่ยแหละครับ ปั่นโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนักเลย วาดภาพคลีโอพัตราเป็นแม่มดร้ายจากแดนไกล เป็นนางมารร้ายที่ใช้เสน่ห์ยั่วยวนมาร์กแอนโทนีวีรบุรุษโรมัน ให้หลงผิดหันหลังให้โรม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในการทำสงครามกับแอนโทนีและคลีโอพัตรา ให้มันดูเหมือนสงครามกับศัตรูต่างชาติ ไม่ใช่สงครามกลางเมืองที่ชาวโรมันเริ่มเอื่อมระอาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ การสร้างภาพลักษณ์ปีศาจให้คลีโอพัตราเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สำคัญมากของอ็อกเตเวียนเลยค่ะ แล้วพอคลีโอพัตราตายไปแล้วเนี่ย การเล่าเรื่องการตายของนางด้วยงูพิษ ก็อาจจะยังคงเป็นประโยชน์ต่ออ็อกเตเวียนอยู่ดีค่ะ
ประโยชน์ยังไงครับ ในเมื่อศัตรูตายไปแล้ว
มีหลายมุมเลยค่ะ อย่างแรกมันสร้างภาพลักษณ์ที่ดูอียิปต์จ๋าแล้วก็น่าทึ่ง การตายด้วยงูเห่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฟาโรห์ของเทพีไอซิส มันทำให้อวสานของคลีโอพัตราดูยิ่งใหญ่ มีมนต์ขลัง สอดคล้องกับภาพลักษณ์ราชินีต่างแดนผู้ลึกลับที่โรมสร้างขึ้นมานะคะ มันเป็นตอนจบที่ดูเหมาะสมกับตัวละครที่พวกเขาสร้างขึ้นในสายตาชาวโรมัน อย่างที่สองมันอาจจะช่วยกลบเกลื่อนข้อสงสัยได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าคลีโอพัตราไม่ได้ฆ่าตัวตายจริงๆล่ะคะ ถ้าเธอถูกฆ่าหรือถูกบีบให้ตาย การสร้างเรื่องการฆ่าตัวตายที่ดูสมศักดิ์ศรีแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ มันเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ลดข้อครหาที่อาจจะพุ่งเป้ามาที่อ็อกตาเวียนได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนการสร้างเรื่องกลบเกลื่อนแบบนั้นเหรอครับ
เจนมากๆ คือ ขบวนแห่ฉลองชัยชนะของอ็อกเทเวียนในกรุงโรม มีบันทึกว่าเขานำหุ่นจำลองของคลีโอพัตราที่มีงูพิษเกาะอยู่เข้าร่วมในขบวนด้วยค่ะ การกระทำนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำ ปักหมุดภาพจำเรื่องงูพิษลงไปในจิตสำนึกของชาวโรมันอย่างเป็นทางการเลย แม้จะมีบางคนแย้งว่า อาจจะเป็นแค่หุ่นที่สวมเครื่องประดับรูปงู แล้วคนดูตีความไปเองก็ได้ แต่ผลลัพธ์คือภาพจำเรื่องงูมันแพร่กระจายไปแล้วค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือพลังของบทกวีค่ะ กวีเอกในยุคของออกัสตัส อย่าง Virgil Horace Propertius ต่างก็หยิบเอาเรื่องงูพิษมาเขียนถึงคลีโอพัตราในงานของตัวเอง ซึ่งกวีเหล่านี้มีอิทธิพลสูงมากในสังคมโรมัน แล้วงานเขียนของพวกเขาก็ส่งต่อภาพจำนี้ข้ามยุคข้ามสมัยมาจนถึงเรานี่แหละค่ะ
โห ฟังดูแล้วเรื่องงูพิษนี่เบื้องหลังซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย มันเกี่ยวพันกับการเมือง การโฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็การสร้างเรื่องเล่าของผู้ชนะอย่างชัดเจนเลย ทีนี้นอกจากเรื่องฆ่าตัวตาย ไม่ว่าจะด้วยงูหรือยาพิษ มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นฆาตกรรมเลย
เป็นไปได้ที่คลีโอพัตราไม่ได้เลือกตายเอง แต่ถูกทำให้ตาย หรือถูกสถานการณ์บีบคั้นจนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากความตายค่ะ
ถ้ามองมุมนี้ใครคือผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งล่ะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นอ็อกเทเวียน
แน่นอนค่ะ แรงจูงใจของอ็อกเทเวียนในการกำจัดคลีโอพัตราเนี่ยมีท่วมท้นเลย ข้อแรกคือการกำจัดเสี้ยนหนามทางการเมือง คลีโอพัตราไม่ใช่แค่ราชินีอียิปต์นะคะ แต่เป็นอดีตคนรักของจูเลียสซีซ่า แล้วก็มาร์กแอนโทนีสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมที่อ็อกเทเวียนต้องโค่นล้มหรือสืบทอดอำนาจต่อ แถมยังเป็นแม่ของซีซาเรน ลูกชายที่อ้างว่าเกิดจากซีซ่า ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อสถานะทายาทซีซ่าของอ็อกเทเวียนเอง การปล่อยให้คลีโอพัตราและซีซาเรียน ซึ่งออกเทเวียนสั่งฆ่าจริง ๆ ในเวลาต่อมา มีชีวิตอยู่มันเสี่ยงเกินไปค่ะ อาจกลายเป็นศูนย์รวมการต่อต้านในอนาคตได้
อ๋อ ครับครับ เหมือนการตัดไฟแต่ต้นลม
ใช่ค่ะ และข้อ สอง คือการหลีกเลี่ยงการสร้างวีรสตรี ถ้าออกเทเวียนสั่งประหารคลีโอพัตราอย่างเปิดเผย มันอาจจะยิ่งทำให้นางกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านโรม กลายเป็นวีรสตรีพลีชีพในสายตาชาวอียิปต์แล้วก็ศัตรูอื่น ๆ ของโรมได้ การตายที่ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายอย่างสมศักดิ์ศรีไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน มันดูเป็นทางออกที่ดีกว่าสำหรับภาพลักษณ์ของออกเทเวียนค่ะ และข้อ สาม ที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือผลประโยชน์มหาศาล การตายของคลีโอพัตราเปิดทางให้ออกเทเวียนผนวกอียิปต์ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มั่งคั่งที่สุดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนตอนนั้น เขาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เข้าควบคุมทรัพยากรและความมั่งคั่งนั้นได้โดยตรงเลยค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลมากพอที่จะลงมือเลยนะครับเนี่ย มีใครเสนอทฤษฎีที่ไปไกลกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ มีนักวิเคราะห์อาชญาวิทยาชื่อแพทบราวน์เสนอว่าคลีโอพัตราอาจจะไม่ได้ตายด้วยพิษเลยด้วยซ้ำ แต่อาจทุกข์ทรมานแล้วก็รัดคอเสียชีวิต แต่นี่เป็นมุมมองที่ค่อนข้างสุดโต่งนะคะ แล้วก็ยังขาดหลักฐานทางโบราณคดี หรือบันทึกที่หนักแน่นพอมารองรับ ถือว่าเป็นแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ยังเป็นที่ถกเถียงกันมากในหมู่นักประวัติศาสตร์ค่ะ
แต่ก็มีบันทึกที่ขัดแย้งกับทฤษฎีฆาตกรรมอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ว่าอ็อกตาเวียนโกรธที่คลีโอพัตราชิงตายไปก่อน
ใช่ค่ะ ดิโอ คาสซิอุส บันทึกไว้ว่า ออกเทเวียนโกรธมาก แล้วก็ผิดหวังที่คลีโอพัตราฆ่าตัวตายไปเสียก่อน เพราะทำให้อดได้ตัวนางไปเดินแห่ประจานในขบวนฉลองชัยที่กรุงโรม ซึ่งถ้าเขาเป็นคนสั่งฆ่าหรือบีบให้นางตาย ก็น่าจะพอใจมากกว่าโกรธนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแค่การแสดงละครตบตาของออกเตเวียน เพื่อรักษาภาพลักษณ์ได้ละค่ะ ใครจะไปรู้ความจริงเบื้องหลังได้ล่ะคะ
โอ้ยิ่งคุยยิ่งซับซ้อน ปมมันเยอะมากจริง ๆ ครับ สรุปว่าเรามีทั้งตำนานงูพิษที่น่าสงสัย ทฤษฎียาพิษที่ดูสมเหตุสมผลกว่า แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้เรื่องฆาตกรรมหรือการถูกบีบให้ตายอีก ตกลงว่าเราจะเข้าใจตัวตนของคลีโอพัตราจริง ๆ ได้ยังไงครับ จากเรื่องราวที่สับสนปนเปขนาดนี้ ไม่ว่าวาระสุดท้ายของนางจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะชัดเจนจากบันทึกต่างๆ ก็คือคลีโอพัตราไม่ใช่แค่ผู้หญิงสวย หรือเหยื่อผู้น่าสงสารอย่างในนิยายรักโรแมนติกนะครับ แต่นางคือผู้ปกครองที่ฉลาดหลักแหลม มีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะด้านภาษา พูดได้หลายภาษามาก ซึ่งต่างจากฟาโรห์เชื้อสายกรีกองค์ก่อนๆที่มักจะพูดแต่กรีก นางบริหารจัดการบ้านเมืองได้ดี และที่สำคัญคือ เก่งมากเรื่องการสร้างภาพลักษณ์หรือ personal branding ในภาษาสมัยนี้นะครับ นึกถึงตอนที่นางไปพบมาร์กแอนโทนีครั้งแรกที่ทาซัสสิครับ ไม่ได้ไปแบบธรรมดา แต่ล่องเรือไปแบบอลังการ แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเทพีไอซิสเลยทีเดียว นี่คือการแสดงออกถึงอำนาจ ความเชื่อมั่น แล้วก็การรู้จักใช้สัญลักษณ์อย่างชาญฉลาดมาก
ถูกต้องเลยค่ะ และการที่นางเลือกแต่งกายด้วยเครื่องทรงราชินีเต็มยศในวาระสุดท้าย ตามที่พลูทาร์กบันทึกไว้เนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่แค่การแต่งตัวรอความตายนะคะ แต่มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครั้งสุดท้าย อาจจะเป็นการท้าทายออกเทเวียในทางอ้อม หรือการสถาปนาตัวเองให้เป็นตำนาน เป็นเทพีแม้จะพ่ายแพ้ในโลกมนุษย์ก็ตาม งูเห่าหรือยูริเอส บนมงกุฎฟาโรห์ก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการคุ้มครองจากเทพเจ้า การตายที่เชื่อมโยงกับงู ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตาม ก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นราชินีแห่งอียิปต์และความเป็นอมตะในตำนานของนางค่ะ
เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่านางตรอมใจตายเพราะรักมาร์กแอนโทนีอย่างเดียว อาจจะดูผิวเผินไปหน่อย
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ความรักอาจเป็นส่วนหนึ่ง แต่การตัดสินใจครั้งสุดท้ายของคลีโอพัตรา ไม่ว่าด้วยวิธีใดเนี่ย น่าจะมาจากการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองอย่างถี่ถ้วนแล้ว เมื่อรู้ว่าสิ้นหนทางที่จะรักษาเอกราชและอำนาจของตัวเองและทายาทไว้ได้ การเลือกจบชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ในแบบของนาง อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่บีบคั้นนั้น มากกว่าจะเป็นแค่อารมณ์อกหักชั่ววูบค่ะ
ฟังมาทั้งหมดสรุปได้คำเดียวเลยครับว่า ความจริงไม่มีใครรู้ อย่างที่พลูทาร์กว่าไว้จริง ๆ นะครับ เกือบ สองพัน ปีผ่านไป ปริศนาการสิ้นพระชนม์ของคลีโอพัตรายังคงท้าทายเราอยู่เลย
ใช่ค่ะ แม้ว่าถ้ามองในแง่หลักฐานเชิงปฏิบัติแล้วก็วิทยาศาสตร์ ทฤษฎียาพิษจะดูมีภาษีดีกว่าเรื่องงูพิษนะคะ แต่เราก็ยังตัดความเป็นไปได้อื่น ๆ ทิ้งไม่ได้เลย ทั้งเรื่องงูพิษที่อาจจะมีนัยยะเชิงสัญลักษณ์ลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจ หรือความเป็นไปได้ของการฆาตกรรมที่ถูกจัดฉากอย่างแนบเนียนโดยผู้ชนะ อย่าลืมว่าเรื่องราวทั้งหมดถูกบันทึกแล้วก็เล่าขานผ่านมุมมองของฝ่ายโรมันเป็นหลักค่ะ
ไหนกันแน่ ถ้าวันหนึ่งมีการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น บางทีเราอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ ก่อนจากกันขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักนิดครับ นอกเหนือจากคำถามว่านางสิ้นพระชนม์อย่างไรแล้ว เคยสงสัยไหมครับว่า ตัวตนจริง ๆ ของคลีโอพัตราที่เราคิดว่าเรารู้จัก ทั้งชีวิตแรงจูงใจ หรือแม้แต่หน้าตาของนางนั้น ถูกแต่งแต้ม บิดเบือน หรือสร้างขึ้นใหม่โดยเรื่องเล่าของผู้ชนะอย่างชาวโรมันมากน้อยแค่ไหนกันแน่ครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ